รางวัลแต่ละภูมิภาคนะครับ ท่านไปตามรายละเอียดดูได้นะครับ มี หก ภูมิภาคก็จะมี หกสิบ คน top สิบ นะครับ แล้วก็เป็นรายการของ Active สำหรับ New Recruit ที่เกิดในปี สองสิบสาม และ ยี่สิบสี่ หรือง่ายๆก็คือ New Agent นะครับ อันนี้ก็เรียกต่อเนื่องกัน Active ในเดือนพฤศจิกาและธันวาก็ได้รางวัล กับมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Active เพื่อเป็น Career Agent นะครับ อันนี้เป็นรายการต่อเนื่องผมไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ และสุดท้ายก็เป็นสำหรับเป็นเรื่องของโปรแกรมของ A-Life นะครับ จะมีเรื่องของการแนะนำลูกค้าอะไรอย่างนี้นะครับ ไปดูได้ใน Amo Smart ครับ A-Life I Say Star นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนอกจาก ซี ไอ แล้วก็คือ ยู แอล พี นะครับ ในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายที่จะเก็บ แปด เหรียญสุดท้าย การแข่งขันของ ยู แอล พี Champion League นี่นะครับ รางวัลเฉลี่ยต่อทีมนี่คือ เจ็ดแสน บาทต่อทีม ทีมที่ชนะเลิศเนี่ยได้รับถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ผมเชื่อว่าผู้เล่นของ ยู แอล พี ทุกทีมพร้อมอยู่แล้วที่จะฟาดฟันต่อสู้กันในเดือนนี้อย่างแน่นอน เข้มข้นแน่นอนนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมของ Unit Link มาอีกนะครับ เรื่องของการล่าขุมทรัพย์ มีกิจกรรมของเรื่องของวิชาการผ่านซูมนะครับ คอยติดตามได้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสมาชิกขับ W ท่านจะต้องรีบเก็บสะสมแต้ม สะสมคะแนนรวมเบี้ยให้ได้มากที่สุดนะครับ ในไตรมาสนี้ สามแสน ขึ้นไปจากสินค้ากลุ่ม Unit Link และ Vitality นะครับ โดยเฉพาะ ซี ไอ พี พี อาร์ เนี่ยคูณให้ สี่ เท่าเลยนะครับ โอเค และก็แน่นอนครับ Special Trip ของเรา สอง อันยังมีเป็น สอง รายการที่ยังข้ามปีไปเลยนะครับ ก็คือตัวที่ของ New Agent ที่ไปเวียดนามและก็สเปนนะครับ ต่อไปเป็นการสนับสนุนลูกค้านะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวสิทธิ์ซื้อแบบประกัน อี ดับเบิลยู พี ที่จะปิดการขายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ จะมีทั้ง เอส ไอ โอ มีตอบคำถาม มี Premium Charge ทั้งหมดนี้ท่านติดตามรายละเอียดได้นะครับ ผมจะไปเร็วๆนะครับ แล้วก็มีโครงการปิดการขายลูกค้ารายใหญ่เรื่อง Prestige Tasty นะครับ เต็มไปหมดเลย รวมถึงแจกกระเป๋าสำหรับสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับไปอย่างเร็วเลยนะครับ เอาละแล้วสุดท้ายก็มาที่สามนี่ก็จะเป็นของการแข่งขันของ New Recruit นักสร้างตัวแทน แปด รายการต่อเนื่องเหมือนเดิม ก็ยังแจกเสื้อโปโล เสื้อ blazer สำหรับ เอฟ เอ Standard และ เอฟ เอ Prime นะครับ รวมถึงค่าสอบนะครับ ที ไอ ไอ ที แอล เอ เอ iPad ยังมีเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเราควรจะสร้างคนเตรียมไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เดือนนี้ขายอย่างเดียว สร้างคนเตรียมไว้เพื่อ Fast Start ในเดือนในเดือนไตรมาสหนึ่งปีหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มี The Recruiter นะครับ ซึ่งทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว ทุกท่านสมัครเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ รวมถึง The Recruiter เอฟ เอ Grand เซี่ยงไฮ้นะครับ The Recruiter Grand เซี่ยงไฮ้ที่จะไปเซี่ยงไฮ้กันนะครับ ซี เอ บี ต่อเนื่องยังมีโบนัสพิเศษ หนึ่ง ล้านสำหรับผู้สร้างนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นการสะสมต่อเนื่องทั้งนั้น และนี่คือทั้งหมดของการแข่งขันสำหรับการสนับสนุนการสร้างตัวแทนนะครับ ถัดมานะครับสำหรับชุดสุดท้ายเป็นของกลุ่ม ซี เอส นะครับ นักขายประกันธุรกิจองค์กรนะครับ มี แปด รายการต่อเนื่องนะครับ ผมจะไปแต่หัวข้อให้ฟังนะครับ ท่านตามตามรายละเอียดได้นะครับ ก็มีแคมเปญส่งท้ายนะครับ Life in Group Power Boost Earn Up to สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ แล้วก็มีตัวเงินบำนาญสร้างเองได้แค่มีประกันบำนาญได้ชัวร์ AIA Annuity ชัวร์สำหรับสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกประกันภัยกลุ่มนะครับมี cash bonus โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีตัว Worksite Annual Summit นะครับก็มี Annual เหมือนกันนะครับของ Worksite และของ ซี เอส เนี่ยเขาจะมี Champion Club ที่จะพาไปดานังที่เวียดนาม แล้วก็ Annual Convention ของ ซี เอส นะครับ ที่จะพาไปฮังการี